Flip Flop ตัวต่อไปที่เราควรจะรู้นะครับ ก็คือ T Flip Flop T นะครับ T นะครับ ย่อมาจาก toggle นั่นเอง มันก็คือ toggle flip flop นะครับ toggle ก็คือเหมือนว่าเดิมถ้าเดิมเป็นศูนย์เมื่อเจอสัญญาณ clock นะครับ ก็จะกลายเป็นหนึ่งถ้าเดิมเป็นหนึ่งก็จะกลายเป็นศูนย์มันจะกลับกันนั่นเอง แต่ T flip flop เนี่ยนะครับ มันจะเป็นมันจะเป็น falling edge falling edge trigger นะ คืออะไร falling edge trigger คือการที่พิจารณาขอบขาลงของ clock นั่นเอง ของสัญญาณนาฬิกา นั่นเองครับ โดยลักษณะการเขียนในรูปของวงจรของ T flip flop เนี่ยนะครับ ก็สามารถเขียนได้ตามนี้ ก็คือมีกล่องเนาะ ก็คือมีกล่องแบบนี้ แล้วก็มี clock โดยที่จะมี bubble bubble ก็คือแสดงความเป็นนิเสธแล้วก็แสดงว่ามันเป็นขอบขาลงนะครับ ตรงนี้มีสัญญาณเข้าเป็น T ตรงนี้เป็น Q bar ตรงนี้เป็น Q นั่นเอง ซึ่งถ้าเราเขียนเป็นตารางนะครับ ก็จะมี clock แล้วก็ค่า T แล้วก็ค่า Q plus โดยที่ค่า T ตรงนี้จะสนใจแค่ขอบขาลงนะครับ T ก็จะแบ่งออกเป็นสองค่าคือค่าเป็นศูนย์กับค่าเป็นหนึ่งถ้าเป็นขาอื่นเช่นขาขึ้นหรือศูนย์หรือหนึ่งเนี่ย ไม่ว่าค่า T อะไร Q plus ก็ได้ค่าเดิม ดูตรงนี้ครับ หลักการก็คือ toggle ครับ toggle toggle เป็นศูนย์อ่ะ แปลว่าตัว toggle อ่ะ T ตรงเนี้ยมันคือ toggle เนาะ คือมันจะส่งผลให้มีการกลับค่าจากศูนย์เป็นหนึ่งจากหนึ่งเป็นศูนย์นะครับ ก็จะได้ว่าอะไรครับ ก็ได้ว่าค่า T อ่ะเป็นศูนย์ค่า T อ่ะเป็นศูนย์หมายความว่า Q plus อ่ะ คือเหมือนว่า toggle อ่ะ toggle ตัว toggle ยังไม่ทำงาน แปลว่าค่า Q plus ยังคงเป็นค่าเดิมอยู่นะครับ ค่า Q plus ยังคงเป็นค่าเดิมอยู่นะครับ ก็คือค่า Q นั่นเองนะครับ ก็คือถ้า toggle ยังไม่ทำงาน ค่า Q plus ยังเป็นค่าเดิมอยู่ ยังไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนถ้าเป็น toggle เป็นหนึ่งนะครับ toggle เป็นหนึ่งเนี่ยนะครับ หมายความว่าส่งผล toggle เนี่ยมันทำงานแล้ว toggle เนี่ยมันทำงานแล้วส่งผลให้ค่า Q อะครับ มันจะต้องใส่นิเสธเข้าไปนะครับ มันคือกลับจากค่าเดิมนั่นเองนะครับ หลักการก็คือว่า toggle ยังไม่ทำงาน Q อะยังเหมือนเดิม แต่ถ้า toggle ทำงานแล้วกับค่า Q เนาะ ถ้า Q เดิมเป็นศูนย์ Q ใหม่ต้องเป็นหนึ่ง ถ้า Q เดิมเป็นหนึ่ง Q ใหม่ต้องเป็นศูนย์ประมาณนี้นะครับ นี่คือหลักการทำงานของตัว toggle นะครับ ซึ่งตรงเนี้ย อืม โอเค อ่า ก็ต่อนะ อันเนี้ยเป็นปกติเลย ถ้าเราอยากได้สมการของ T flip flop นะครับ เราต้องทำ truth table truth table โดยที่พิจารณา พิจารณาขอบขาลงนะครับ ก็จะมี T แล้วก็ Q ที่เป็น input แล้วก็ output เป็น Q plus นะครับ toggle ก็จะแบ่งออกเป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง Q ก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เห็นไหม อ่ากรณีที่ T เป็นศูนย์ กรณีที่ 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 T เป็นศูนย์หมายความว่า toggle ยังไม่ทำงาน T เป็นศูนย์เนี่ยหมายความว่า toggle ยังไม่ทำงานแปลว่า Q plus เท่ากับ Q นั่นเอง ก็ลอกมาเลยศูนย์กับหนึ่ง ต่อไปครับ ในกรณีที่ T เป็นหนึ่งครับ ในกรณีที่ T เป็นหนึ่งครับ มันจะกลับค่านะครับ แปลว่าถ้า Q เดิมเป็นศูนย์ Q ใหม่ต้องเป็นหนึ่ง T เดิมเป็นหนึ่ง Q เดิมเป็นหนึ่ง Q ใหม่เป็นศูนย์นะครับ มันจะกลับค่านั่นเองนะครับ อืม เอาตรงนี้นะครับ ถ้าเราเอาตรงนี้นะครับ มา มาสร้างตาราง K-map ก็จะแบ่งออกเป็น T กับ Q เนาะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ก็จะได้เป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เอ่อ หนึ่ง ศูนย์ อย่างนี้ ก็ได้ว่ามันจะได้ผลลัพธ์ว่า Q plus เท่ากับ Q T bar บวก บวกด้วย T Q bar ซึ่งอันเนี้ยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยนะครับ ตามตารางค่าความจริงนะครับ มันก็คืออะไรครับ มันก็คือ X O R gate เนาะ มันคือ Q X O R กับ T exclusive O R นั่นเองนะครับ ก็คือเราอาจจะดูง่ายๆจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ดูง่ายๆจากตารางตรงนี้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ว่าเรามี input สองตัว ก็คือ T กับ Q เนาะ T กับ Q นะ ก็คืออีตัว exclusive O R นะครับ มีมีหลักการจำก็คือว่าเหมือนกันได้ศูนย์ เหมือนกัน เหมือนกันได้ศูนย์ ต่างกันได้หนึ่งนะครับ ต่างกันได้หนึ่งนะครับ เหมือนกันได้ศูนย์ ต่างกันได้หนึ่งนะครับ อันนี้คือ exclusive O R นะ ก็แปลว่า ตัววงจร T flip flop เนี่ยนะครับ เราสามารถเขียนแทน exclusive O R ได้นั่นเองครับ ต่อไปนะครับผม เราจะมาดูเรื่องของ timing diagram ของ T flip flop กันนะครับ อันนี้นะครับคือ timing diagram ของ T flip flop นะครับ อันนี้นะครับคือ timing diagram ของ T flip flop นะครับ โดยที่เราจะพิจารณาขอบขาลงของสัญญาณนาฬิกานะครับ เราจะพิจารณาขอบขาลงของสัญญาณนาฬิกา ก็คือขอบตรงนี้ ตรงนี้ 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 นั่นเอง ก็มาดูกันนะครับ หลักการทำงานของสัญญาณนาฬิกา เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับ เริ่มจากตรงนี้ clock แรก toggle เป็นศูนย์ clock แรก toggle เป็นศูนย์แปลว่าอะไรครับผม แปลว่าตอนแรกค่า Q คือตรงนี้ใช่ไหมตอนแรกค่า Q เป็นศูนย์ เมื่อ toggle เป็นศูนย์แล้วนะครับ เมื่อ toggle เป็นศูนย์แล้ว หมายความว่า ค่า Q มันยังคงค่าเดิมเอาไว้ มันยังไม่เปลี่ยนแปลง ต่อไปครับผม สัญญาณ clock ตัวที่สองครับ สัญญาณ clock ตัวที่สองครับผม เจอปึ้ง เอาแล้ว clock ตัวที่สองเจอ T เป็นหนึ่งครับ T เป็นหนึ่งหมายความว่าอะไร หมายความว่าต้องกลับค่าผม จากเดิมเป็นศูนย์นะครับ ก็ต้องเพิ่มเป็นหนึ่งนั่นเองครับ และก็ไล่ไปนะครับ เป็นหนึ่งยาวๆ จนเจอขอบขาลงถัดไปนะครับ ขอบขาลงตัวที่สามนะครับ เจอไปปุ๊บ เจอ T เป็นศูนย์ครับ T เป็นศูนย์หมายความว่าให้มันคงค่าเดิมเอาไว้ ตรงนี้นะครับ ก็คือมันก็ยังคงค่าเดิมเอาไว้อยู่นั่นเองครับ เจอขอบสัญญาณตัวที่สี่นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เจอ clock ลงตรงนี้นะครับ ลงไปนะครับ จะเจอว่าอ่ะตรงนี้นะครับ T เป็นหนึ่งนะครับ toggle นะครับ คือกลับค่านะครับ จากเดิมตรงนี้มันเป็นหนึ่งอยู่ค่า Q เดิมเป็นหนึ่งอยู่ toggle นะครับ ก็เปลี่ยนจากหนึ่งเป็นศูนย์นะครับ แบบเนี้ยไปเรื่อยๆนั่นเองครับ